คนวันเสาร์ค่ะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะติดไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ The Fool ค่ะ ใบที่2ค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ใบที่3ค่ะ1ถ้วยค่ะ คนวันเสาร์นะคะไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ ถ้าใครที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีงานที่ค่อนข้างจะไม่หนักมากนะคะ หรือว่าเป็นงานที่อาจจะมีการได้พบปะผู้คนหรือว่าอาจจะได้เดินทางนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะมีเวลาว่างนะคะที่จะได้ไปเที่ยวนะคะ หรือว่าได้ไปศึกษาดูงานอะไรต่างๆได้นะคะ คนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เดินทางไปศึกษางานนะคะ หรือว่าอาจจะมีโอกาสได้พักผ่อนหย่อนใจได้ไปเที่ยวได้นะคะ ในช่วงนี้ของคุณนั้น คุณมีคนในครอบครัวนะคะ ที่คอยที่จะสนับสนุนคุณนะคะ แล้วก็คอยเป็นแบ็คให้กับคุณค่ะ ก็ขอให้คนวันเสาร์ทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ